ข้าวเกรียบงา
ทาแล้วดีจริงๆ เห็นผลแน่นอนค่ะ
ขายยังไงครับ
อันนี้ถุงละ 20 บาทเจ้า
บางคนเป็นมือชา เท้าชา เส้นเลือดอุดตันไขมันเยอะ
ข้าวเกรียบงามแต่ถ้าแบบนั้นเป็นคนเหนือเขาเรียกข้าวควบเนาะ
เลือดลมไหลเวียนไม่สะดวก
เจ้า
ทำให้ชาตามมือ ตามเท้าบางคนชาจนหยิกไม่เจ็บแขนขาหมด
ข้าวเกรียบงา ถุง 20 บาทไม่กี่อันครับ
สี่อันเจ้า
ความรู้สึก จับสิ่งของของก็หลุดจากมือโดยไม่รู้ตัว
เดี๋ยวลองเอาไปชิมดูเนาะ
โรคเหน็บชา ถ้าเป็นแล้วอย่าปล่อยไว้นานจนเกินไป
ทำจาก
ต้องตัดไฟตั้งแต่ต้น
ทำจากอย่างครับนี่
อันนี้ทำจากข้าวเจ้าเจ้า
ลมกันไว้ดีกว่าแก้
ถ้าข้าวควบเหรอครับ
แย่แล้วจะแก้ไม่ไหว
ข้าวขวบทำจากข้าวเหนียว
โรคพวกนี้มันเป็นไปทีละน้อย
อืม
พอนานไปจะรักษายากมากกำลังชาทาแล้วจะมีความ
ถ้ายังไม่ได้ปิ้งขายแบบไหนครับ
ขาย
รู้สึกดีขึ้น
ขายเป็นมัดอะเจ้า
ปวดหลังปวดขา
เดี๋ยวลองปิ้งให้ดูมันก็ได้
ปวดหัวเข่า ทาแล้วจะเดินสบาย ปวดต้นคอเจ็บสันหลัง
ที่จริงแถวบ้านผมบ่มีนะครับแบบนี้เนาะแบบ
มันมีเจ้าอันนี้มันเป็นข้าวเกรียบเมืองเพชรเจ้า
กระดูกทับเส้นเส้นทับกระดูก ปวดตามข้อแขน
อ๋อ เพชรบุรีเหรอครับ
ข้อขา
เจ้า
ข้อมือข้อเท้า
ข้าว ข้าวเกรียบเมืองเพชรนี่นะ
เชิญแวะเข้ามาทาสมุนไพรกาแลต้นตำรับยาจีน ทาแล้วดีจริงๆ เห็นผลภายใน 5 นาทีนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทาครั้งเดียวแล้วจะหายเลย
ถึงว่า แถวเชียงรายมันมีแต่
ข้าวขวบ
การทาสมุนไพร
ข้าวควบ
แล้วแผ่นน้อยนะเจ้า
กาแลต้นตำรับยาจีน
อ๋อ
ต้องทาต่อเนื่อง
อันนี้มันเป็นของอุตรดิตถ์เจ้า
ถ้าทาต่อเนื่องอาการปวดเมื่อยต่างๆ
เอาแล้วว่าเมืองเพชร
ก็จะทุเลาเบาบางลงไปในที่สุด
อ๋อข้าวขวบปัจจัยเจ้าอันนี้ข้าวเกรียบงาเป็นของเมืองเพชร
กรรมกรกรรม
อ๋อ
เจ้าข้าวขวบเป็นของอุตรดิตถ์
ชีพทำไร่ทำสวนทำนา
อ๋อ
ทำงานหนักจนเกินไป ก็อยากให้มาทากันนะคะ ทาแล้วดีจริงๆค่ะ ไม่ผิดหวัง บางคนไปยกของหนักเกินกำลังสันหลังมันก็
มันชื่ออย่างครับข้าวเกรียบเมืองเพชรนี่นะครับ
เจ้าข้าวเกรียบเมืองเพชร
ยอก ทำให้ปวดต้นคอ ปวดตามเส้น
ใส่มะพร้าวด้วยเนาะ
ปวดสันหลัง
เจ้ามีแบบเป้ามีงา
ปวดหัวไหล่เอี้ยวตัวไม่ได้ แขนขาไม่มีแรง
ใส่น้ำอ้อย
ทำงานหนักไม่ได้
อืม
ยกของหนักไม่ไหว
เอาถุงหนึ่ง
ลองมาทากันเลยนะคะ เชิญเข้ามาทาสมุนไพรกาแลต้นตำรับยาจีนกันนะคะ
เจ้าเป็นมากกว่าเจ้า
5 นาทีเห็นผล
เอาแบบที่ปิ้งแล้วนะครับ
เห็นผลภายใน 5 นาทีค่ะ
ลองเอาไปชิมดูครับ
ร่างกายก็จะสดชื่นโปร่งโล่งสบาย
ข้าวเกรียบเมืองเพชร
ปวดหัวมึนงง ปวดข้างซ้าย ย้ายมาข้างขวาให้ขยันทาที่ขมับ
เดี๋ยวดู อันนี้ตอนมันยังไม่ได้ปิ้งนะครับ
ถ้าเป็นไซนัส ให้ใช้นิ้วแตะที่สมุนไพรกาแลต้นตำรับยาจีน
มัดกี่บาทครับ
ถ้าเป็นมัดมัดละ 35เจ้า
ทาในโพรงจมูก เดี๋ยวเดียวก็หายใจโล่งเลยค่ะ
มัดละ 35 บาท
สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ลองทาสมุนไพรกาแล
แผ่นนะเจ้า
อืม
ต้นตำรับยาจีนทาแล้วรู้สึกดีมีประโยชน์
ครับ อันนี้เคยกินแถวเชียงรายมีอยู่เขาเรียกข้าวควบเนาะแต่ว่านี่เป็น
ต้องการนำไปใช้ที่บ้าน
ข้าว
อ้าว
ก็มาติดต่อที่รถหน่วยประชาสัมพันธ์ของเราได้เลยนะคะ
เกรียบเมืองเพชร ลองมาชิมดูครับสี่ชิ้น 20 บาท
ขวดเดียวใช้ได้ทั้งบ้าน
ลุงเด่นมาเดิน
เก็บไว้ได้นานเป็นปี
ถนน งานดอกไม้อาเซียนนะครับพอดีวันนี้มา
สมุนไพรกาแลต้นตำรับยาจีนใช้แล้วดีจริงๆหายแน่นอนเชิญเลยนะคะ
พาปู่มา สปกลุงเด่นก็เลยมาแวะเที่ยวอีกทีหนึ่งครับ
เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เสียงที่ท่านกำลังฟังอยู่ในขณะนี้ เป็นเสียงโฆษณาประชาสัมพันธ์
เจ้าใส่ถุงนี้ได้ก็
ได้ได้ได้ใส่เลยครับ
จากหน่วยอนุรักษ์สมุนไพรต้นไม้ใบหญ้าที่นำมาเป็นยารักษาโรค วันนี้ได้มีโอกาสเอาสมุนไพรกาแล ต้นตำรับยาจีน ซึ่งสกัดมาจากสมุนไพรที่มีประโยชน์นานาชนิด
กำลังขายเลยครับอัน
มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ทดลองทากันฟรีๆ
มาอีกก็ได้
ไม่เรียกร้องเงินทองใดๆทั้งสิ้น
ลองมาก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มเลย
สำหรับคุณประโยชน์ของสมุนไพรกาแลต้นตำรับยาจีน
ครับ ครับ ข้าว เกรียบ
ใช้ทาแก้เคล็ด
เมืองเพชรนะครับ
ขัด ยอก
เดี๋ยวชิมให้ดู
ช้ำ ดำเขียว
ก็ 4 ชิ้น 20 บาทครับ หยุด งานเชียงรายดอกไม้อาเซียนมีถึงวันที่ 10 มกรานะครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดู ครับ นี่ครับ ข้าวเกรียบเมืองเพชรนะครับ หอมดีครับ ทำจากแป้งข้าวเจ้านะครับ ใส่งาเยอะๆ เดี๋ยวผมชิมให้ดูครับ ครับ นี่ครับ ลองชิมดูนะครับ ถ้าคนเหนือชิมนี่ผมว่ามันเหมือนกับข้าวแต๋น ข้าวอะไรนะ ข้าวแคบคนเหนือครับ กรอบนะครับ หอมกลิ่นงานะครับ แล้วก็มีมะพร้าวครับ กรอบดีครับ หวานดี ครับ อร่อย อร่อยดีครับ ข้าวเกรียบเมืองเพชรนะครับ กรอบดี